สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูหมิวในรายวิชาภาษาไทยกันอีกเช่นเคยนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนเรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันไปใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องการอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ อ่ะกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ เป็นคำประพันธ์ประเภทร้อยกองชนิดหนึ่งนะคะ มีรูปแบบดังนี้ อ่ะหนึ่งบทนะคะมีสองบาท คือบาทเอกและบาทโท อันนี้ครูก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะในครั้งที่แล้ว ในแต่ละบาทนะคะจะแบ่งออกเป็นสองวรรค วรรคหน้าเนี่ยจะมีห้าคำ วรรคหลังนะคะจะมีหกคำ รวมกันเป็นสิบเอ็ดคำนะคะ จึงเรียกว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ด มีสัมผัสบังคับนะคะสองคำ คือคำที่ห้านะคะ หรือว่าคำสุดท้ายของวรรคแรกเนี่ย สัมผัสกับคำที่หนึ่งหรือคำที่สองหรือคำที่สามนะคะ ของวรรคที่สอง และคำที่หกนะคะ หรือคำสุดท้ายของวรรคที่สองนะคะ สัมผัสกับคำที่ห้าหรือว่าคำสุดท้ายนะคะ ของวรรคที่สามนั่นเอง ทีนี้นะคะเขาก็จะมีสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะ คือคำที่หกหรือคำสุดท้ายของวรรคที่สี่นะคะ สัมผัสกับคำที่หกหรือคำสุดท้ายของวรรคที่สองนะคะ ของบทถัดไปอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ การอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ อ่านได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบทำนองเสนาะนะคะ โดยมีการแบ่งวรรคการอ่านดังนี้นะคะ วรรคแรกนะคะมีห้าคำ เราจะแบ่งออกเป็นสองกับสามคำนะคะ ส่วนวรรคหลังมีหกคำนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสามกับสามคำนะคะ อย่างรูปที่ครูขึ้นให้นี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ จะมีการแบ่งวรรคสองกับสาม สามกับสามนะคะ เรานะคะก็จะเขียนเครื่องหมายขีดทับแบบนี้นะคะ เพื่อแบ่งจังหวะการอ่านนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ การแบ่งจังหวะการอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ จากบทร้อยกองวิชาเหมือนสินค้านะคะ อันนี้จะเป็นการอ่านแบบธรรมดาก่อนนะคะ วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยาง สองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาใสเป็นเสบียง สติเป็นหางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง ตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกองแก้วส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตาเป็นล้าต้าฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคมยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามาคือวิชาอันพิศมัย จงหมั่นมั่นหมายใจอย่าได้คร้านการวิชา เมื่อสักครู่นะคะก็จะเป็นการแบ่งจังหวะการอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดแบบธรรมดานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังการอ่านแบบทำนองเสนาะกันบ้างนะคะ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาเหมือนสินค้า จากดรุณศึกษาเล่มสาม การอ่านทำนองเสนาะ วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาใสเป็นสเบียง สติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง ตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล้องแก้ว ส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตาเป็นลาตาฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคม ยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามาคือวิชาอันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้คร้าน การวิชา
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแบ่งวรรคการอ่านแบบธรรมดาและแบบทำนองเสนาะใช่ไหมคะ ทีนี้การบ้านของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดต่อไปนี้นะคะ แล้วขีดเส้นแบ่งวรรคจากการอ่าน จากนั้นนะคะฝึกอ่านแบบธรรมดาและแบบทำนองเสนาะนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ดที่นักเรียนจะต้องขีดเส้นแบ่งวรรคการอ่านแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ก็คือบทร้อยกองบ้านของใครนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ คัดลอกลงไปในสมุดนะคะ จากนั้นก็ขีดเส้นแบ่งวรรคการอ่านนะคะ แล้วก็ฝึกอ่าน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ